วันนี้อยู่กับพวกเรา ดาร์กและเชสเตอร์ เชสเตอร์ขึ้นรถมา เชสเตอร์ขึ้นรถกับดาร์ก วันนี้เราจะไปบ้านของเทเลอร์ เทเลอร์บอกว่า รอบๆบ้านของเธออยู่ติดกับโรงพยาบาลโรคจิตต่างๆ ที่มันร้าง แล้วเทเลอร์เชื่อมากขึ้นว่า จะมีคนอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลนั้น แต่เทเลอร์เธอก็ไม่รู้ว่าจะมีใครหนีออกมาจากที่นั่น และมาอาศัยอยู่ในบ้านกับเธอ เทเลอร์เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเหมือนกับสัตว์ในเวลากลางคืน รอบๆบ้านของเธอ นั่นไง โอ้โห โรงพยาบาลบ้า ติดกับบ้านเทเลอร์จริงๆด้วย ถึงแล้ว บ้านของเทเลอร์ ปะ ดาร์กกับเชสเตอร์ เราไป เราจะไปหา เออ เทเลอร์ ก๊อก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 โห นั่นไงโรงพยาบาล โรงพยาบาลบ้า ข้างบ้านเทเลอร์ ก๊อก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 เทเลอร์ไม่เปิด นั่นไงเทเลอร์เปิดแล้ว เทเลอร์เปิดประตูแล้ว หวัดดีเทเลอร์ หวัดดี คุณเข้ามาบ้านฉันสิ ฉันจะคุยกับพวกคุณ เฮ้อ ไอโรงพยาบาลทำไมติดที่นั่นวะ เรามานั่งคุยกันกันเถอะ เออ แล้วทำไมโรงพยาบาลบ้าที่มันร้าง ทำไมคุณถึงอยู่ใกล้ที่เสียงขนาดนั้น ฉันก็ไม่รู้ โรงพยาบาลบ้านั้นสร้างตอนบ้านฉันเพิ่งสร้างเสร็จ แล้วเขาทำไมถึงร้าง ฉันก็ไม่รู้แหละ เพราะฉันไม่ได้ไปที่นั่น แล้วทำไมเธอคิดว่าถึงมีคนอาศัยอยู่ เออ ฉันก็ไม่รู้ เออ เดี๋ยวฉันมานะ พวกเราขอไปติดกล้องได้ไหม ฉันจะได้ดูภาพจากในรถของพวกเขา ฉันจะดูภาพกล้องวงจรปิดในรถ เทเลอร์ พวกเราขอไปติดกล้องบ้านคุณได้ไหม ได้ พวกเราจะได้ดูว่ามีอะไรผิดปกติในบ้านคุณไหม โอเค เชสเตอร์ ปะ โอเค ดาร์ก โอเค เราไปติดกล้องกัน ในนี้เป็นห้องนอนสำรอง เอ๊ะ ใครอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจ คนข้างบ้าน กล้องในห้องนอนสำรองก็ต้องติดไว้ตรงนี้ ติดกล้องไว้ตรงนี้ ปะ ไปติดโถทางเดิน นี่ ถึงแล้วห้องเทเลอร์ ก๊อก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  เทเลอร์เข้ามาเลย อืม พวกเราขอมาติดกล้องห้องคุณนะ ได้ พวกเราขอติด ตรงนี้นะ ปะ ฉันไม่คิดเลยว่าบ้านของเทเลอร์จะมีลานหน้าบ้านกว้างขนาดนี้